เธอเคยเล่นเกมบันไดงูไหม เกมที่ต้องทอยลูกเต๋าแล้วไต่ขึ้นบันได แต่ถ้าโชคร้ายก็เจองูทำให้ตกลงมา
เคยครับ สนุกดี แต่ก็เคยเซ็งเหมือนกัน บางทีใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ดันโดนงู ต้องเริ่มใหม่อีก
<laughs> ใช่เลย เหมือนกับเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อน้องต้น ที่โรงเรียนรุ่งอรุณวิทยา เขารักเกมนี้มาก เล่นทุกวันเลย
เขาชนะบ่อยไหมครับ
บางวันก็ชนะ บางวันก็แพ้ แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ยังสนุกกับเกมเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง โรงเรียนจัดกิจกรรม สัปดาห์แห่งความเพียร แล้วคุณครูได้เล่านิทานเรื่อง พระมหาชนก
พระมหาชนก ที่ว่ายน้ำในทะเลใช่ไหมครับ นานเป็นเจ็ดวันเจ็ดคืนเลย
ใช่แล้วลูก แม้จะมองไม่เห็นฝั่ง พระองค์ก็ยังว่ายน้ำต่อด้วยความเพียร ไม่ยอมแพ้ เพราะรู้ว่า ตราบใดที่เรายังทำสิ่งที่ควรทำ ความหวังย่อมไม่สูญ
ว้าว แล้วน้องต้นเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้เหรอครับ
หลังจากฟังนิทาน น้องต้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป วันต่อมาตอนเล่นเกมบันไดงู เขาเริ่มท้อแท้ พอทอยลูกเต๋าแล้วตกงู เขาก็ถอนหายใจ หงุดหงิด แล้วปัดกระดานทิ้ง
อ้าว ทำไมถึงเปลี่ยนไปแบบนั้นล่ะครับ
เพราะน้องต้นเริ่มคาดหวังไงลูก เขาต้องการจะชนะ จนลืมไปว่าเกมมันก็คือการเดินทาง ไม่ใช่แค่เส้นชัยนะ
เหมือนกับชีวิตเลยนะครับ
ใช่เลยลูก เหมือนพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลย่อมพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร เย็นวันนั้น พอน้องต้นมีเวลาได้นั่งคิด เขาก็นึกถึงพระมหาชนกที่ไม่เคยยอมแพ้ แม้ไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยหรือเปล่า เขาจึงตัดสินใจใหม่ วันรุ่งขึ้น น้องต้นก็นำเกมบันไดงูออกมาเล่นอีกครั้ง
แล้วคราวนี้เขาเล่นเป็นยังไงบ้างครับ
คราวนี้น้องต้นเปลี่ยนไป เขาเล่นด้วยความตั้งใจและอดทน แม้จะตกงูอีก เขาก็พูดว่า ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้ เราต้องพยายามให้มากขึ้น
ว้าว เหมือนพระมหาชนกเลยครับ
ใช่แล้วจ้ะ น้องต้นค่อยๆ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆทุกคน เล่นด้วยความเพียรและไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แม้จะยังไม่ชนะ เขาก็รู้สึกภูมิใจที่ได้พยายามเต็มที่
งั้นถ้าผมเจอปัญหา หรือทำอะไรไม่สำเร็จ ผมก็ไม่ควรย่อท้อใช่ไหมครับ
ไม่ควรเลยลูก พระพุทธเจ้าสอนว่า อัปปมาโท อมตังปัททัง ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย และหนึ่งในความไม่ประมาทคือ ความเพียรไม่ย่อท้อ แม้จะล้มก็ลุก แม้จะตกงู ก็ทอยลูกเต๋า และเล่นต่อไป
งั้นต่อไป ผมจะใช้ชีวิตให้เหมือนการเล่นเกมทอยลูกเต๋าเลยครับ แม้ยังไม่รู้ว่าจะเจองูหรือบันได
ดีมากเลยลูก จำไว้นะว่า ชีวิตก็เหมือนเกมบันไดงู ไม่ใช่ว่าทุกวันจะได้ขึ้นสูง บางวันอาจตกลงมา แต่ถ้าไม่ยอมแพ้ วันหนึ่งเราจะไปถึงเส้นชัยที่แท้จริงแน่นอน